เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเกมยิงออนไลน์นะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเคครับ เกมนี้ก็สามารถโหลดใน Play Store นะครับ เป็นเกมจีนนะฮะ เพิ่งออกมาใหม่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ผมไปเจอใน Play Store มา รอบนึงนะครับ ขอรับของขวัญนะ โอเคครับ ไปเลย วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดธรรมดาดีกว่านะฮะ ครับ ไม่ออนไลน์ครับ แป๊บนึง โอเค ไปกันเลยครับ ผมก็มาเล่นให้ดูเสร็จมารีวิวนะครับ เผื่อใครชอบก็ไปโหลดได้เลยครับ Play Store นะครับ โอเคครับ ไปเลย ก็เกมนี้ผมก็ชอบนะครับ มันก็หนุกดีนะ เก็บแล้วครับ เก็บไป2ครับ เกมนี้เพราะมันง่ายๆนะเก็บ3ครับ โอเคครับ เก็บ4ฆ่าคนให้ได้อะไรวะกี่คนอะ40คนอะ ทั้งแก๊งครับ แก๊งไหนจะตายเยอะกว่านะครับ โอเคครับ โอเคครับ ไหนวะ เฮ้ย โอ้ย ไอ้เน่ โอเคครับ ดูเขาก่อน รับบทเป็นตำรวจนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลเวล5ครับ ผมเพิ่งเล่นไปนี่แหละ <coughs> ยิงใครวะ ตายไปครับ เฮ้ยจะ ไม่แดก ไม่ได้แดก ตาย <coughs> ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยนะครับ เพราะ <coughs> เจ็บคอ โอเคครับ ยิงยิงยิงเอาเฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แหละอะไรเนี่ย ก็โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับนะครับ บาย